ยอมึงนน <c oughs> ตี้กูจากเลวร้ายจะทำนี้มีความหมายชัดเจ้กูเสร็จกูก <c oughs> ูถ่ายเป็นวิดีโอแล้วกูจะเอาลงยูทูบ นี่คือคนที่มันร้องกมหมาแล้วมันไม่ยอมให้เราไปทำหมามันตื่นในขณะที่แปลเข้ามาร้องเพลงสวดใส่มาตื่นอนนี่อนี้เป็นสปอนเซอร์ให้กูแก้งหมาทา่ใหม่ทยใหม่โอเคขอบคุณอูัอหลับแล้วมันหลับเพราะมันกลัวมึง รู้สึกอิ่มก็อาชีวิตมีสับลีตื่นเลยอ่ะ